ไอ้ก็ผมนั่นตุกกี่หมื่นโล อ่าหมื่นสี่หมื่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ผมมาทำอ่านะครับรีวิวรถนะครับลูกค้าวันนี้ครับหลายวันแล้วไม่ได้ทำนะครับ
เอ้ยตัวนี้ได้ก็เจ็บ
อ่าไม่ได้ทำติดต่อทาง YouTube นะครับก็ติดต่อมาบอกว่าให้ทำต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเข้าถึงเกณฑ์ชำระเงินแล้วนะครับ
ยังไม่เลย
วันนี้ก็ลูกค้านะครับคันแรกนะครับที่เข้ามาอ่าดื่มร้านของเกาฟ้างมอเตอร์ไซค์นะครับ ครับนายช่างก็เข้ามาแล้วนะครับในร้าน
ไอ้นี่ตัวควายเซ่ เดี๋ยวมันมีตัวเจียตัวท็อปเลยตัวแกนเจียแล้วพอละรถรีโวที่ประตูลงก็ไปลงก็ไปพวกไงเดี๋ยวเป็นตัวท็อปไป
ช่างฟาง นะครับ ก็ติดตามช่อง SOMSAK Channel ด้วยนะครับ
มาได้ไม่รู้
คุณลูกค้ากดฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
มันต้องโตแล้วนะ
ครับเมื่อคืนก็ทาง YouTube ประเทศไทยก็อนุมัติแล้วนะครับก็ทาง สหรัฐอเมริกา YouTube ของสหรัฐอเมริกาก็ อนุมัติแล้วนะครับเหลือแต่เว็บไซต์อย่างเดียวนะครับ กับทำให้ถึงยอดวิวนะครับ
ดีว่า ผมคิดลงทุนอยู่กันนะเนี่ย
ฝากได้กดแชร์นะครับร้านข้าวฟ่างมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวมาตังดี ประมาณเพื่อนบาทเราตึงเรากันไม่ถึงเลย
ร้านอยู่ที่ อำเภอบางขันนะครับ
พวกไปเห็นตื่นเต้นแต่พวกยางตายพวก
บ้านปากแรก
ยางเป็นแม็กกันนะ
นะครับทางร้านก็
แต่เราก็ตาไม่ไม่ไม่พูดได้
จากโรงเรียนโสต ซอยวัดต้นไทรนะครับ
เนี่ยนาเป็ด
ก็เบอร์โทรผมจะแนบไว้ที่ทาง
มีประตูเลย
YouTube นะครับที่ร้านข้าวฟ่างมอเตอร์ไซค์นะครับ
ช่วยเดี๋ยวปาไป
ช่วยตรงนั้น นั่นหลบคนได้หรือ
ฮะ
ไม่รู้
เนี่ยครับก็
นั่นน่ะอ่าไอ้เป็ดตัวนี้งั้นไอ้พวกไม่แป้งแล้ว
น้องพงนะครับ เข้ามามาเดิมร้านวันแรกนะครับ ที่ทำ YouTube ใหม่วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะทำ แค่คลิปสั้นนะครับ
โอ้ยพวกยางเดิมร้องไห้เดี๋ยวมันเราอ่ะ ตัวร้องไห้จิ๊บอ่ะ
น่าจะ มือหนูผมปลอมเม็กอยู่เหรอ
มันกูมีตายแต่เดี๋ยวก็เตือนไปเด็กกันเจอไม่เสียเบ้อนะพี่กู แต่ว่าไม่เด็กก็เก็บไว้ตามปืนพวกเตือนไม่เตะกัน ถึงได้ก็เก็บไว้มันไม่เด็กมันไม่ใกล้ใกล้ ตัวของชีวิตกันด้วยนะชีวิตชีวิตอาการนะ แต่ชีวิตมันที่พก หนังนั้นที่เจ็ด
ด่านอยู่ไหน
ก็ฝากร้านข้าวฟ่างมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ
อันนั้นมันมีเบอร์โต้อยู่เนี่ยนะพี่เจ้า
ฝากช่อง SOMSAK Channel ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ
ผู้ติดตามอยู่ตรงนั้นเลยนั้น ต้องคุยเตะเลยต้องคุยกันมาเรา
นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ